สวัสดีครับ พบกันเช้าวันจันทร์ที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันยี่สิบห้า ครับ ราคาทองคำครับ แข็งแกร่งเหลือเกินครับ เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาครับ ยังคงทะยานกันต่อเนื่องนะครับ และก็เกือบขึ้นไปทำ all time high ใหม่นะครับ แต่ยังปิดไม่ได้นะครับ ก็คือ สามพันเจ็ดร้อยแปดสิบแปด จุดครับ แปดสิบแปด เหรียญนะครับ ซึ่งตรงนี้เองครับทำให้ในระยะสั้นนี้นะครับ มีโอกาสที่เราจะเห็น สามพันแปดร้อย แล้วล่ะครับ เหลืออีกแค่ประมาณไม่ถึง ยี่สิบ เหรียญนะครับ แต่ว่าสิ่งที่น่าสนใจครับ และต้องติดตามนี่ครับ เครื่องมือของ เอ็ม เอ ซี ดี เองนะครับ ตัวนี้เองนะครับ เข้าสู่ภาวะ overbought ค่อนข้างมากพอสมควรแล้วนะครับ แต่ก็ดูแล้วถ้าเกิดว่ามีโอกาสจะทะยานต่อขึ้นไปจนถึงติดขอบบนเลยนะครับ นั่นก็คือ หนึ่งร้อย นะครับ เหมือนกับที่เคยทำไว้ก่อนหน้านี้นะครับ ดังภาพนี้นะครับที่ให้แสดงให้เห็นนะครับ นั่นแสดงว่าตอนจุดนี้เนี่ยราคาทองคำนะครับ ครั้งที่แล้วครับขึ้นจาก สามพัน นะครับ ขึ้นไปราวๆประมาณ สามพันสี่ร้อย เกือบห้าร้อย เหรียญนะครับ ซึ่งถ้าเป็นแบบเดียวกันนะครับ และการขึ้นแรงระยะสั้นเร็วแบบนี้เนี่ย ถ้ามองจุดเริ่มต้นแถวนี้ครับ ระดับราวๆ สามพันแปดร้อย นะครับ บวกอีก สี่ร้อย เหรียญ นั่นเท่ากับว่าอาจจะไปถึง สี่พันสองร้อย เหรียญเลยก็เป็นไปได้นะครับ ซึ่งตรงนี้เองนะครับ ก็ต้องมาลองดูกันครับว่ามันจะเป็นไปแบบนั้นหรือเปล่านะครับ ซึ่งภาพอีกภาพหนึ่งนะครับที่ย้ำเตือนการขึ้นของทองคำนั่นก็คือกราฟในระยะ week ครับ ซึ่งตรงนี้เองนะครับ หลายคนก็พยายามที่จะ ขายนะครับ หรือเราเองครับก็เชียร์ขายเองนะครับว่าให้ขายทำกำไรแล้วก็ย่อลงมานะครับ แต่ว่าภาพโดยรวมครับภาพวันอันนี้คือภาพที่ให้เกิดขึ้นนะครับ สัปมาครับอันถัดมาคือรายสัปดาห์นะครับ ก็คือภาพ week นะครับ ภาพนี้เนี่ยยิ่งน่าสนใจใหญ่ครับ มองว่ามันน่าจะยังมีพื้นที่ทะยานขึ้นไปต่อนะครับสำหรับราย week นะครับ แต่ว่าที่สำคัญเลยก็คือก่อนหน้านี้ถ้าย้อนกลับไปครับราคาทองคำเนี่ยเคยขึ้นมาแรงแบบนี้รอบนึงแล้วครับ แล้วก็ขึ้นมาในลักษณะแบบเดียวกันขึ้นมาแล้วก็พักตัวนะครับ แล้วก็ทะยานขึ้นมาต่อ แต่การขึ้นรอบนี้เนี่ยมันยังไม่ได้เกิดการพักตัวเลย เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าจะขึ้นไปแล้วพักตัวได้อีกก็มองว่าน่าจะทะลุ สามพันแปดร้อย ขึ้นไปได้นะครับ ซึ่งตรงนั้นแหละแล้วอาจจะสร้างฐานใหม่ครับเนี่ยถ้าดูนะครับกราฟตรงนี้เองครับ สามพันหกร้อย น่าจะเป็นการพักตัวที่จะเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการพักตัวถ้า สามพันหกร้อย เนี่ยการลงมาในระดับแบบเดียวกันตรงนั้นเนี่ยที่จะลงถึงหลายๆร้อยเหรียญเนี่ยนั่นก็คือทำให้ต้องมีการเปิด gap ขึ้นไปอีกนะครับ ซึ่งตรงนี้เองนะครับทำให้เรามองว่าตัวราคาทองคำในระยะ ถัดไปเหมือนที่บอกครับกลางถึงยาวนะครับหรือว่าอาจจะเป็นภายใน หนึ่งถึงสอง เดือนข้างหน้าครับอาจดีไม่ดีสิ่งที่หลายคน forecast กันไว้ก็คือ สี่พัน นะครับอาจจะเป็นขึ้นไปได้ก็ได้นะครับในส่วนนี้แต่ถามว่าถ้าเกิดขึ้นไป สี่พัน อะไรจะเกิดขึ้นบ้างครับอย่างแรกเลยครับสิ่งที่ต้องน่ากลัวและต้องระวังนั่นก็คือในเรื่องของค่าเงินสกุลเงินต่างๆทั่วโลกนั่นแหละครับที่จะเกิดขึ้นเพราะว่าในส่วนของเงินตรงนี้เองที่จะขึ้นไป สี่พัน ครับดอลลาร์สหรัฐต้องอ่อนค่าลงมาอีกค่อนข้างมากนะครับซึ่งตรงนี้เองครับถ้าเรามาดูตัวของดอลลาร์สหรัฐครับก็เหมือนที่บอกครับว่าเขาเองก็ไม่ได้ลงไปทำ new low อะไรใหม่แล้วนะครับไม่ได้ต่ำอะไรกว่า เก้าสิบหก ด้วยซ้ำแต่ตอนนี้เนี่ย rebound กลับขึ้นมาระดับประมาณ เก้าสิบแปด ต้นๆแล้วก็ถูกแรงเทขายออกมาไปไม่ถึง เก้าสิบเก้า นะครับแต่การลงมาของเขาเนี่ยก็ไม่ได้ทำให้ราคาทองคำเนี่ย ทำให้ราคาทองคำเนี่ยดีดตัวขึ้นนะครับแต่ก่อนหน้านี้ที่มีแรง rebound กลับขึ้นมาก็ไม่ได้ทำให้ราคาทองคำปรับตัวลดลงเลยนั่นคือสัญญาณที่น่ากลัวแล้วนะครับว่าตอนนี้เองเนี่ยทองคำเองอาจจะไม่ได้อิงกับอะไรแล้วก็ตามนะครับซึ่งกลายเป็นว่าทุกคนที่ไปลงทุนนะครับโดยการที่กระจายความเสี่ยงไปในสินทรัพย์เสี่ยงต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นตลาดหุ้นตลาดบอนด์หรือว่าจะเป็นตลาดหุ้นต่างประเทศทั่วโลกนะครับนั่นก็คือการที่เราลงไปเพื่อให้ได้ผลตอบแทนสูงๆนะครับแทนที่ของค่าเงินดอลลาร์สหรัฐที่หดค่าลงไปนะครับแต่ว่าโดยส่วนหนึ่งแล้วเนี่ย hedge fund หรือพวกกองทุนต่างๆเองก็อาจจะประกันความเสี่ยงในเรื่องค่าเงินไว้ที่ตัวของทองคำเองนะครับโดยคิดว่าทองคำก็จะมาชดเชยในเรื่องของมูลค่าของเงินที่หายไปจากกำไรที่ลงทุนในตลาดหุ้นต่างๆนะครับซึ่งตรงนี้เองครับก็จะมาสอดคล้องกับสิ่งที่คาดการไว้นั่นก็คือในตลาดหุ้นสหรัฐเองนะครับตอนนี้เองนะครับหลายหุ้นในสหรัฐเองก็ค่อนข้าง overbought มากนะครับโดยเฉพาะไม่ว่าจะเป็น เอส แอนด์ พี NASDAQ หรือไม่ว่าจะเป็นดาวโจนส์เองนะครับซึ่งทุกคนเนี่ยขึ้นไปทำ new high ใหม่ตลอดแต่ว่าเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเป็นสัปดาห์แรกครับที่ราคาในตลาดหุ้นทั้งสามตลาดนะครับ โดยเฉลี่ยแล้วปิดลดลงนะครับ โดยเฉพาะ NASDAQ เองที่ลดลงกว่า ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับ ซึ่งตรงนี้เองก็เริ่มเป็นสัญญาณนะครับว่าปลายปีแล้วเนี่ยตัวของตลาดพวกนี้อาจจะต้องถูก take ความเสี่ยงนะครับโดยการทำกำไรออกมาบ้างนะครับ นั่นก็เลยทำให้ตรงนี้เองนะครับก็อาจจะทำให้มีเงินนะครับที่ไปไล่ทองคำอีกก็ตามนะครับ ในส่วนถัดมาครับตัว บี ที ซี ยู เอส ดี เองก็ตามนะครับตัวของ solution ใหม่ที่จะคิดว่ามาแทนทองคำแล้วก็เป็นวิธีการชำระเงินแบบใหม่นะครับที่หลายคนคิด ซึ่งตรงนี้เองครับก็หล่นลงมาไม่เป็นท่าครับหลุดจาก หนึ่งแสนสองหมื่น ลงมาแล้วนะครับแล้วก็หลุดลงมาแล้วตอนนี้ก็อยู่ถึงนู่นแล้วครับ เกือบหลุด หนึ่งแสน ด้วยซ้ำครับแล้วก็ตีกลับขึ้นมาตอนนี้อยู่ประมาณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพัน นะครับซึ่งถามว่ามีโอกาส rebound ไหมมีโอกาส rebound แต่เม็ดเงินส่วนนี้ทั้งหมดครับก็น่าจะเข้าไปซื้อในส่วนของราคาทองคำเพื่อประกันความเสี่ยงเพราะฉะนั้นเหมือนที่บอกครับว่าตอนนี้ครับเงินทุกๆอย่างทุกๆบาททุกสตางค์ครับมีอะไรเกิดขึ้นก็จะวิ่งเข้าหาทองคำเพราะฉะนั้นแล้วนี่คือเหตุผลที่ทำให้ให้เรามองว่าทองคำเนี่ยมีโอกาสที่จะทะลุ สามพันแปดร้อย แล้วไปทะลุขึ้นไปถึง สี่พัน ได้นะครับโดยประมาณแต่อย่าลืมครับว่าในระยะต่อๆสั้นๆที่เกิดขึ้นโอกาสทำกำไรพักฐานก็ยังมีอยู่แต่ถามว่าถ้าไม่จำเป็นก็ยังไม่อยากจะเสี่ยงขายแล้วล่ะครับเพราะว่าเราจะเห็นว่าวันที่เราขายไปนะครับจุด stop loss เราก็โดนฮิตกินกลับทุกวันนะครับแล้วมาทำซื้อกลับก็จะลำบากแต่สำหรับคนที่ถือทองแท่งอยู่นะครับก็บอกได้เลยครับว่าถือไปครับ หกหมื่น ก็คงไม่ไกลเกินเอื้อมแล้วล่ะครับเพราะว่าตอนนี้เองครับค่าเงินบาทเองนะครับก็อ่อนค่าขึ้นมาพอสมควรนะครับอยู่ที่ สามสิบสองจุดสองสี่ นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเมื่อไหร่ก็ตามนะครับค่าเงินอ่อนแบบนี้เองอีกเนี่ยราคาทองคำเองก็จะสูงขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็ถือไปก่อนครับถ้าแนวโน้มมันยังไปกันเรื่อยๆแล้วยังไม่มีจุดว่าจะพักจบตรงไหนสำหรับราคาทองคำนะครับด้วยปัจจัยในเรื่องของ เงินดอลลาร์สหรัฐเศรษฐกิจสหรัฐต่างๆที่จะเกิดขึ้นและอย่าลืมครับว่าสัปดาห์นี้ครับสหรัฐเองก็ต้องมาลุ้นอีกครับว่าจะโดน shutdown อีกหรือเปล่านะครับในภาครัฐของสหรัฐก็จะมีเงินจ่ายหรือเปล่าซึ่งภาพพวกนี้เองก็จะส่งผลทำให้ตลาดหุ้นหรืออะไรต่างๆเนี่ยปรับตัวลดลงและทำให้ทองคำปรับตัวสูงขึ้นและสัปดาห์ที่ผ่านมาครับตัวของตัวเลขเงินเฟ้อเองก็ออกมาดีไม่ได้แย่ไปกว่าที่คาดนะครับนั่นก็ส่งผลทำให้เฟดเองเนี่ยก็มีโอกาสที่จะปรับตัวปรับตัวของดอกเบี้ยลงมาอีกนะครับซึ่งปรับตัวดอกเบี้ยลงมาครับสิ่งที่จะครบนั่นคือเหลืออีกสองครั้งครับถ้าปรับลงมาสองครั้งน่าจะทำให้เท่ากับ ยู เอส Bond Yield สหรัฐเนี่ยจะให้ผลตอบแทนระยะสั้นเนี่ยที่ปรับตัวลดลงมาอีกถึง ศูนย์จุดห้า ซึ่งตรงนี้อยู่ สี่จุดหนึ่ง นะครับลงมาอีก ศูนย์จุดห้า นั่นเท่ากับลงมาถึงราวๆ สามจุดหก สามจุดเจ็ด เลยนะครับนั่นทำให้ตัวของดอลลาร์สหรัฐเนี่ยมีโอกาสที่จะอ่อนค่าลงมาอีกนะครับและถ้าเมื่อดอลลาร์สหรัฐอ่อนค่าครับเหมือนที่บอกครับระดับ สามจุดสี่ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นเนี่ยสิ่งที่จะต้อง ลงมาอีกเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยอีกจุดห้า ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็จะยิ่งทำให้ตัวของราคาทองคำเนี่ยปรับตัวสูงขึ้นไปอีกนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถึงบอกว่าดูแล้วครับถ้าจะให้ไปขวางขายราคาทองคำตอนนี้ก็ค่อนข้างเสี่ยงเหลือเกินนะครับแล้วก็อันตรายน่าดูเพราะฉะนั้นแล้วถ้าไม่จำเป็นก็อย่าเพิ่งไปขายครับรอซื้อดีกว่ารอซื้ออาจจะพักราวๆ สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ลงมาครับแล้วก็มีจังหวะซื้อที่ สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ แล้วก็ สามพันเจ็ดร้อยยี่สิบ ไปก่อนถ้ายังไม่ได้มีแรงพัดขาแรงๆลงมาในสัญญาณนะครับและถ้ามีเครื่องมือ เอ็ม เอ ซี ดี ขึ้นมาอีกเนี่ยนี่แหละครับสัญญาณแรงก็จะเกิดขึ้นอีกตามมาก็ต้องติดตามกันดูให้ดีถัดมาครับราคาน้ำมันครับเหมือนที่บอกทุกคนครับหลังจากที่สินทรัพย์น้ำมันเองนะเป็นสินทรัพย์ที่ราคาค่อนข้างต่ำนะครับและหลังจากนี้ก็เริ่มมีแรงซื้อกลับขึ้นมาครับไล่ขึ้นไปถึงนู่นแหละครับเกือบๆหกสิบหกเหรียญต่อบาร์เรลแล้วที่เราบอกทุกคนในช่วงเวลาแค่ไม่กี่สัปดาห์ไม่ถึงสัปดาห์ด้วยซ้ำครับลงมาหกสิบสองแล้วก็ปูดขึ้นมาเลยครับเราในที่หกสิบห้าแล้วนะครับจะไปหกสิบหกแล้วเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย โอกาสที่จะไปต่อก็มีสูงครับ แต่เรามองแนวต้านสำคัญของตัวน้ำมันครับน่าจะอยู่ที่ราวๆหกสิบเก้าเหรียญต่อบาร์เรลเพราะฉะนั้นแล้วถ้าใครซื้อก็ถือไปก่อนได้แหละครับจะเข้าสู่หน้าหนาวด้วยภาวะในเรื่องของโลกร้อนต่างๆครับก็จะทำให้ตัวของราคาน้ำมันเนี่ยปรับตัวสูงขึ้นได้รวมไปถึงภูมิรัฐศาสตร์ที่ค่อนข้างจะหึ่มกันเหลือเกินนะครับรัสเซียกับทางฝั่งนาโต้หรือยุโรปเองครับก็ค่อนข้างน่ากลัวมากครับและอันนี้แหละอาจจะเป็นปัจจัยที่จะตามมาครับ และในส่วนถัดมาครับ SET Index บ้านเราครับก็เหมือนที่บอกครับสัญญาณการปรับฐานเริ่มชัดเจนขึ้นเรื่อยๆครับหลังจากที่ขึ้นไปทดสอบประมาณ สามพัน หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ ไปไม่ถึงนะครับแล้วก็ถูกเทขายทำกำไรลงมาเมื่อวานนี้ศุกร์ปิดไปก็มีปิดลบลงมานิดนึงครับลดประมาณ เก้า จุดนะครับซึ่งโอกาสที่เช้านี้จะปรับลดลงต่อก็มีโอกาสสูงครับเพราะฉะนั้นแล้ว SET Index ผมมองว่าถ้าจะซื้อนะครับจะเข้าซื้อใหม่ก็นู่นแหละครับระดับราวๆประมาณ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบ โดยประมาณนะครับ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบ บวกลบสิบ จุดตรงนี้ครับอาจจะเป็นแนวรับที่ต้องรอทดสอบกันต่อไปแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามครับปรับตัวลดลงหลุด หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบ อีกครั้งครับเทรนขาลงหนักๆของตลาดหุ้นไทยก็จะเกิดขึ้นทันทีครับซึ่งอันนี้เองก็ค่อนข้างน่ากลัวนะครับอาจจะเข้าสู่ภาวะปลายปีนี้หรือต้นปีหน้าซึ่งตลาดหุ้นสหรัฐเองก็มีโอกาสที่จะเป็นแบบนั้นกับภาวะตลาดถดถอยนะครับและที่สำคัญครับท่านประธานาธิบดีของผมครับก็นู่นแหละครับขึ้นภาษี tariff ยังไม่ได้ครับโดนขวางตอนนี้ก็จะขึ้นภาษียาอีกซึ่งภาษียาอีก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็จะมีผลกระทบกับตัวของเงินเฟ้อหรือเงินอื่นๆกับประชากรโลกที่เข้าสู่ในภาวะของโอเดอร์มากกว่าในส่วนนี้นะครับก็ต้องมารอดูกันให้ดีครับและท้ายที่สุดแล้วครับราคาทองคำครับแนวต้านคือ สามพันแปดร้อย สามพันแปดร้อยยี่สิบ นะครับส่วนแนวรับตอนนี้เราให้ สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ สามพันเจ็ดร้อยยี่สิบ ครับและภาพโดยรวมครับถ้าจะขายก็ต้องเล่นสั้นจริงๆครับถ้าไม่ไหวก็อย่าไปซื้ออย่าไปเล่นรอดูไปก่อนรอลงมาแล้วก็ค่อยซื้อเข้าไปใหม่นะครับผมและท้ายที่สุดแล้วครับเหมือนที่บอกครับว่าการลงทุนมีความเสี่ยงโปรดศึกษาความเสี่ยงการลงทุนให้ดีนะครับและก็ศึกษา product ทุกๆ product ให้ดีก่อนที่จะลงทุนอะไรทุกครั้งเพื่อให้เงินของท่านไม่สูญหายไปครับและอย่าลืมครับฝากกดไลค์กดหัวใจกดติดตามเป็นกำลังใจกับคนทำเพจและก็อย่าลืมใน ไลน์ โอ เอ ที่เราส่งให้นะครับตัวของ ไลน์ ที่สามารถพูดคุยกันได้ในส่วนนี้นะครับผมตัว Nugget Club ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ